News Update.
ในช่วงนี้นะครับมาติดตาม News Update เวลา 11 นาฬิกากับผมพีระวัฒน์ อัฐนาคครับว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมระบุนะครับบอกว่าพร้อมที่จะมีการปกป้องอธิปไตยของประเทศครับเพื่อรักษาผลประโยชน์ครับและก็เร่งฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าตนเองพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ของไทยรวมทั้งต้องเร่งฟื้นฟูความสัมพันธ์2ประเทศระหว่างไทยและกัมพูชาส่วนกรณีคำสั่งคุ้มครองของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกให้ทั้งไทยและกัมพูชาถอนทหารออกจากพื้นที่พิพาทขณะนี้ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลทำให้ไม่สามารถบอกรายละเอียดได้แต่เมื่อได้เข้าไปดูแลแล้วก็จะต้องดูรายละเอียดคำพิพากษาให้รอบคอบก่อน นางสาวยิ่งลักษณ์บอกด้วยว่าส่วนการพิจารณาบุคคลที่จะรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะต้องเป็นบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์กับนานาชาติและต้องสามารถเจรจาสร้างความสัมพันธ์อันดีได้กับทุกประเทศ ติดตามกันต่อนะครับเป็นเรื่องของค่าเงินบาทกันบ้างนะครับล่าสุดครับค่าเงินบาทในวันนี้นะครับได้มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นครับทำสถิติสูงสุดในรอบ2เดือนด้วยกันนะครับแต่อยู่ที่ 29 บาท 95 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับหลังจากนักลงทุนส่วนใหญ่นั้นหันมาถือครองสกุลเงินเอเชียมากขึ้นจากความกังวลเรื่องของวิกฤตหนี้ในยุโรปครับ นักบริหารเงินจากธนาคาร CIMB ไทยรายงานว่าค่าเงินบาทเปิดตลาดเช้านี้แข็งค่าขึ้นหลุดระดับ 30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 29 บาท 95 สตางค์ถึง 29 บาท 97 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐทำให้สถิติแข็งค่าที่สุดในรอบ 2 เดือนนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจากว่าตลาดนั้นยังคงกังวลกับปัญหาหนี้สินในยุโรปที่ลุกลามไปยังอิตาลีขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นอาจจะต้องมีการเพิ่มเพดานหนี้ทำให้นักลงทุนหันมาถือครองเงินสกุลเอเชียเพิ่มมากขึ้นทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นตามไปด้วย สำหรับกรอบเงินบาทในวันนี้มีแนวโน้มแข็งค่าต่อมองกรอบเอาไว้ที่ 29 บาท 90 สตางค์ถึง 30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐโดยคาดว่าตลาดนั้นน่าจะยังติดตามปัจจัยภายนอกเป็นหลักโดยเฉพาะการประชุมของทางยูโรโซนในวันพฤหัสบดีนี้ว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือเพิ่มเติมกรีซบ้างส่วนปัจจัยการเมืองในประเทศนั้นยังไม่มีเรื่องที่ต้องกังวล คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ www.moneychannel.co.th ครับและกลับมาติดตาม News Update ได้อีกครั้งนะครับช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาครับ
News Update.